สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับภายในบริเวณกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี นะครับ คุณอนุกูลปีดแก้วนะครับ นางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์แล้วก็นางสาวอังคณาใจกิจสุวรรณ รองปลัด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับพร้อมด้วยนายบุญยอดสุขถิ่นไทยคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และนาวาเอกพิสิทธิ์เจริญยิ่งผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านปฏิบัติการฉุกเฉินสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เข้าร่วมสังเกตการการอบรมการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับโดยมีเจ้าหน้าที่กระทรวง เก้า ทีมนะครับรวมจำนวน ยี่สิบสอง คนเข้าร่วมอบรมเพื่อเอาทักษะความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายด้วยรถรับส่งไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามแล้วก็ hospital นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการทำอย่างปลอดภัยนะครับช่วยเสริมนะครับกระทรวงสาธารณสุขในการให้บริการรับส่งผู้ติดเชื้อไวรัสนะครับที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยนะครับ คุณอนุกูลบอกว่าวันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขตามนโยบายของรัฐบาลเนื่องจากขณะนี้ เกิดภาวะวิกฤตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งทางทีมสาธารณสุขก็ถือว่าทำงานอย่างเต็มกำลัง แล้วก็ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือกันทำงานเต็มกำลังเช่นเดียวกันนะครับ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้นำทีมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับมีทั้งนักสังคมสงเคราะห์พนักงานขับรถมาเพื่อเตรียมความพร้อมเรียนรู้การทำความเข้าใจกับทีมวิทยากรของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติซึ่งก็ได้มีการเตรียมความพร้อมกัน ทั้งระบบนะครับเริ่มตั้งแต่การแต่งกายเลยนะการทำความเข้าใจกับผู้ติดเชื้อเพื่อที่จะส่งต่อให้ทีมแพทย์ได้อย่างปลอดภัย สำหรับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้ง ยี่สิบสอง คนก็จะได้รับโควต้าในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ โดยขั้นตอนการปฏิบัติงานจริงเนี่ยจะมีการคัดกรองผู้ติดเชื้อจากศูนย์นเรนทรก่อน แล้วก็ชุดปฏิบัติการนี้ก็จะรับช่วยเหลือเฉพาะกรณีสีเขียวซึ่งหมายถึงผู้ติดเชื้อที่สามารถช่วยเหลือแล้วก็ดูแลตัวเองได้เท่านั้นนะครับโดยก็มีการสนับสนุนกิจกรรมเร่งด่วนพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะเริ่มดำเนินการ
อืม
อย่างไรก็ตามกระบวนการช่วยเหลือนั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ประสานงานหลักแล้วก็ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มาในฐานะหน่วยงานสนับสนุนประชาชนสามารถติดต่อผ่านทางหน่วยงานหลักของกระทรวงสาธารณสุข
ครับวันนี้ก็เป็นความร่วมมือกัน
และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
นะครับระหว่าง
และถ้าเกิดสถานการณ์วิกฤตกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ กับกระทรวงการพัฒนาสังคมนะครับตามนโยบายของรัฐบาลเพราะว่าสถานการณ์วิกฤตขณะนี้
โดยหน่วยงานในสังกัดแต่ละจังหวัด ทั่วประเทศนะครับก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วเพื่อให้การสนับสนุนเต็มที่เอาฟังดูนะฮะ
ทางทาง นะครับทาง ทีมสาธารณสุขเนี่ยก็ถือว่าเต็มกำลัง นะครับก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของความร่วมมือครั้งนี้เรา เตรียมการในส่วนของกระทรวงพม.ให้กับหน่วยงานพม.จังหวัดนะครับเตรียมทั่วประเทศเราเตรียมพร้อมไว้ด้วยเช่นกันคาดว่าถ้าเกิดมีวิกฤตเกิดขึ้นเราก็สามารถสนับสนุนทางกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างเต็มที่ครับ
ก็ครั้งนี้นะครับตามที่ทุกท่านก็จะได้รับรู้สถานการณ์ในเบื้องต้นนะครับว่า
นาวาเอกพิสิทธิ์เจริญยิ่งนะครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านปฏิบัติการฉุกเฉินสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่ได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนได้ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมพาหนะมาร่วมปฏิบัติการ ซึ่งสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างปลอดภัยก็คือเจ้าหน้าที่ต้องผ่านการอบรมหลักสูตรการป้องกันตนเองเพื่อที่จะทำให้ไม่กลายเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าจะได้รับการอบรมแล้วก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตนเองแล้วก็ผู้ติดเชื้อควบคู่กันไปทุกครั้งไปนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะก็
อืม
อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์เองนะคะบางคนก็ต้องกักตัวกันเยอะเนาะ
ครับ
ก็ต้องมีหน่วยงานอื่นอย่างเงี้ยแหละค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะกระทรวงพม.ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกอบรมแล้วก็
อืม ครับ อืม
ปฏิบัติงานจริงเลยนะคะ
ครับ